กลัวพี่นาราเดินทางก่อนนะสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแกงกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้พี่วัดช่องตอกแตกพี่น้องก็ YouTube ปะนะ ตายแล้ว
ค่ะ
ไปไปเรียกแล้วเรียกแล้วเร็วเรียกแล้วเรียกแล้ว เอา เป็น เอฟ ซี อยากถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
เอฟ ซี รอข้างนอกก่อน
เอา
เขาไม่ให้เข้า
ถอดกางเกงกันแล้วพนะพี่น้องถอดกางเกงก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาพนะโอ้ย เอฟ ซี รอข้างนอกก่อนพนะโอ้ตายแล้ว โอ้ นั่งรออยู่หน้าเต็นท์นะคะ พี่น้อง เออ มาพอทันเลย เดี๋ยวพี่น้องอยู่กันนะ
เดี๋ยวแล้วครับ
เชิญค่ะ
เราถ่ายรูปได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
อ๋อ
ไม่หมดแล้วเราก็ถือกลับเลย
เป็น เอฟ ซี ค่ะอยากถ่ายรูปนานๆค่ะอยากอยู่ใกล้ๆนานๆค่ะ
โทรหาตำรวจหน่อย เอฟ ซี บุกรุกอ่ะ
อ๋อ
อย่ากวนหมอลำ
ไม่ไม่ได้บุกรุกค่ะแค่อยากมาตามติดชีวิตใกล้ๆเฉยๆค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นน้องเคยเห็นแต่อยู่ในตู้เย็นค่ะ
เห็นฟังแต่วิทยุ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
จ่ายแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้อันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวให้นะจ๊ะ
อะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรเหรอ
เนี่ยค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรเหรอ
เนี่ยเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
เออเป็นเสื้อ
อ๋อเสื้ออันนี้เหรอคะที่เขาบอกว่าพ่อหนุ่มเสื้อขาว คือคนนี้เหรอคะ ใช่ใช่พี่ไหมที่ลง เฟซบุ๊ก อ่ะ ใช่ไหม
คนละคนครับ
อ๋อคนละคน
พี่เมน
อ๋อที่ติดตามเอ เป็นหน้าคุ้นๆมากเลยเหมือนเราเจอกันที่ไหนไหมอ่ะ
ไม่เคยเจอครับ
เอาไม่เคยเจอเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ทำไม
พี่เมนรีบพูดรีบออกไป
ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าติดตามอยากอยากรู้จักค่ะอยากรู้จัก ยิ่งเห็นยิ่งชอบมากเลยอ่ะเพราะว่า เป็น เอฟ ซี น้องท็อปนรากรค่ะก็เลยอยากมาดูพี่ท็อปใกล้ๆ
น้องท็อปไปแล้วเนาะ
เอา
น้องท็อปไปแล้วเนาะ
เอาทำไมยิ้มเหมือนกันเลยอะคะ
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋ออ๋อพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่ครับลูกติด
อ๋อลูกติดกันอ๋อ ก็ เหมือนที่คนร้องเพลงอันนั้นไหมคะ อะไรพี่สอนน้องอะค่ะ ใช่คนที่ปวดขี้ไม่ได้ขึ้นเวทีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
คนปวดขี้คือพี่ก๊อตครับ
อ๋อพี่กรณ์เหรอคะคนนั้นเหรอคะอ๋อ อืม แบบว่าเหมือนเขาเจอเขายังไงสักที่หนึ่งค่ะประทับใจก็เลยอยากมาถ่ายเขาใกล้ๆค่ะ อืม
ขอให้ทัวร์ลงนะ
<laughs> ไม่รู้จักจริงๆค่ะ ชื่ออะไรยังไม่เห็นบอกชื่อเลยถามชื่อตั้งนานแล้ว
ท็อปนารากร
ไม่ค่ะพี่ท็อปจะยิ้มหวานกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ อืม
ไม่ใช่พี่ท็อปแล้วมันจะหายทำไม
เอาก็หน้าคล้ายก็เลยอยากรู้จักไงก็เลยถามว่าน้องชื่ออะไรคะ ติดตามทางไหนได้เนี่ยอยากรู้จักมากเลยอ่ะ
บอกไปแล้วใน ข้าวเกรียบกุ้ง
ใช่คนที่กินหมูกระทะเก่งๆที่เขาว่ากันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่ได้วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย
สาบานไหมคะเมื่อคืนนี้ค่ะไปหาหม้ออยู่ค่ะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ให้คิวไปยืมหม้อน้ำนิ่งถึงเต็นท์ค่ะ
อุ้ยไม่ได้ไปกินเลย
วายให้คิวบอกว่ายืมหม้อค่ะ
ไม่ได้ไปกินครับ
กินค่ะเมื่อคืนเนี่ยหน
ไมู่ได้กินครับ
บอกกินจังไหนเมื่อคืนให้คิวว่าพี่น้ำบอกว่ารถจอดอยู่ไกลหม้อไม่ได้เอาลงวันนี้ก็เลยถามคิวว่าคิวจะเอาหม้อไปทำอะไรมีคนเดียวนั่นแหละหมูกระทะ
ไม่ได้กินเอาไปบอกพี่คิวมาเอาเฉยๆ
แล้วก็ถ่ายลงกลุ่มจ้าเมื่อคืนนี้จ้า
ไม่ได้กินครับไม่ได้กินครับ
เออฉันบ่มีหลักฐานซื้อเหมือนฉันเลยเถียงว่าสู่ซื้อแต่เห็นอยู่ในกลุ่มอยู่นะใช่ไหม
ไม่ได้กินครับ อย่ามั่วครับอย่ามั่วครับ
ไม่ได้มั่วเห็นอยู่ในกลุ่มอยู่
อย่ามั่วครับอย่ามั่ว
อืม กินกินอยู่นะวันนี้เหมือนกินอยู่นะ
วันนี้ไม่ได้กินครับวันนี้ไม่ได้กินครับ
ไม่ได้กินแล้วทำไมดูอ้วนขึ้นจังคะอ้วนมากเลย
อุ้ยดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนเนาะ ดูพวกนี้ครับดูตัวเองก่อนเนาะ
ดูทุกวันค่ะ
อุ้ย ไอ้แมงอ้วนดอ
เอออะไรอะไร เธอนี่ก็ขวางทางเขาเนาะเธอเป็นใครเนี่ยมาอยู่ในเต็นท์นี่ทำไม
เป็นแม่บ้าน เออเป็นน้องสาวพี่หยองค่ะ
เออฉันเป็น เอฟ ซี มาขอถ่ายพี่เขาเนี่ย
โอ้ เอฟ ซี บุกรุกขนาดนี้เลย
ก็ควรจะรู้พื้นที่เนาะ
เอาไม่
เขามีเส้นกั้นนะคะเห็นหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะก็ชอบก็เข้ามาเฉยๆค่ะ
ได้วันหลังฉันจะไปเป็น เอฟ ซี เธอบ้าง
ไม่ต้องเป็น เอฟ ซี ฉันค่ะฉันปิดเต็นท์นอนค่ะไม่ต้องไปวุ่นวายบ้านฉันเลยค่ะ
เจอเลยค่ะ
เจอเลยพรุ่งนี้จะไป
เจอเลยใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องนอนเลย
เหมาถุงตดด้วยนะ
เออน่ะมีคนบอกพี่ซีเกมยังโพสเร็วขอบคุณหมูกระทะจากต้าวหยอง เออ
คือเมื่อคืนมีเจ็ดชุดใช่ไหมก็เลยทักไปหาพี่เจมส์
ไฮคิวแคปลงเฟซบุ๊ก อยู่แม่ว่าน้องกินเลิศนี่เนี่ย
รู้หลักฐานเลยครับจะเอาให้ดูเลย
บอค่ะนี่มีคนมาเถียงซอยฉันแล้วในเฟซค่ะ
ใครเถียงจะไปบล็อกเดี๋ยวนี้เลย
อุ้ยแรงมาก
เขาอุตส่าห์
อุ้ย เออตายแล้วไอ้หนูพิมพ์โดนแน่พิมพ์โดนบล็อกแน่เลย
นี่แล้วถ่ายเราไปก็เลยบอกว่ามาเอาไปกินมาไปกินนี่เขาก็เลยไปหมูกระทะก็เลยบอกว่า
ไหน เออ เออ เนี่ยเนี่ยก็กินไหมล่ะก็กินอยู่ด้วยกัน
มาเอาเลย ไม่ได้กินครับ
ก
ไม่ได้กินครับ
ิน บ่กินจังไหนเนาะใครเป็นคนซื้อมาเอา
นี่ถ้าแบบพี่พี่เจเกบอกว่ามาเอาไปนะหนึ่งชุด
เออ เออเออนั่นแหละ
โอเคขอบคุณครับเห็นไหมเราไม่ได้ไปกิน
เออกันหนูกับขึ้นยางไปหาเต้นพี่อัพอยู่ได้ล่ะ
มันอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ในนี้หมดเลยนะ
โอ
พี่อัพไหนอ่ะ
้ ตายแล้ว
ไม่ได้ไปกินได้พี่อัพนี่
พี่มินเรียกเนี่ยได้ยินไหม
โอเคครับขอบคุณนะครับน่ารักมากเลย
โอ้ โอ้
เธอแคปไว้หน่อยสิ
โอ้ไม่เนาะโอ้แบบ
โอ้ยเธอ
ก็ทำไมว่า
เธอมาแล้วมันมากวนสัญญาณไฟฉันเนี่ย
ได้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  อะไรไฟเธอพูดภาพเหมือนบ้านผีสิงเลยแต่รู้นี่
ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
โอ้ย
เขาเริ่มถอดถุงเท้า
คนอะไรยิ่งดูยิ่งอ้วนโอ้ยิ่งน่ารักมากเลยอ่ะโอ้
หรือคอมเมนต์อ่านเองอะเนาะ
ไม่ได้คอมเมนต์อันนี้คือชมค่ะเป็น เอฟ ซี ค่ะ
ไม่อ่านเลยคอมเมนต์อ่านเอง
เออเพราะว่ายิ่งดูยิ่งอ้วนโอ้น่ารักมากเลยยิ่งใส่ชุดขาวยิ่ง หน้าอวบรักเลย
โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งไม่เชื่อคอมเมนต์อ่านเอง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใส่ชุดขาวแล้วทำไมแบบตูดออกจังเลยคะ
ไม่ดูตัวเองใส่กางเกงช้างนึกว่าใส่สะโพก
อุ้ยแรงมาก
จะไม่มาถามฉันว่ายัดสะโพกเหรอพะนะ ผู้ใดจะมาวายยัดสะโพกอีหยังผู้ใดจะไปเป็นบ้ามายัดสะโพกเนาะ โอ้ย เก่งข่าว
จะไปซื้ออีกแล้วนี่
โอ้เนี่ยมีคนบอกเห็นไหม
ชอบมากเลยแบบเนี้ย
น่ารักอวบอิ่มเห็นไหมพี่น้องโอ้ย อุ้ยถุงเท้าเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ ตุมากเลย
รองเท้าไม่มีกลิ่นครับเป็นรองเท้าแบบมีกลิ่น
อ๋อ เหมือนปลาหมึกอยู่หน้างานเลยค่ะกินถุงเท้าค่ะ
บ๊ายบายครับแม่บ๊ายบายครับ
โอ้
ครับสวัสดีครับ
เออแต่ว่าหนูไม่ไปนะคะหนูเป็น เอฟ ซี ค่ะ อันนั้นแม่เป็นแฟนคลับนะคะแต่หนูเป็น เอฟ ซี พี่ค่ะ
ก่อนนะครับ
เออหนู หนูไม่ไปค่ะหนูจะรอพี่อยู่นี่ค่ะหนูต้องตามติดที
โอ้ย แม่เขากลับหมดแล้วนะ
เอาแม่เพิ่นเป็นแฟนคลับแต่หนูเป็น เอฟ ซี ค่ะหนูจะถ่ายอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เออนี่แหละค่ะหนูก็จะถ่ายอย่างนี้แหละค่ะ ให้กำลังใจหนูเลยค่ะหนูสู้ไหววันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้นอนเขาไม่มีแรงสู้หนูหรอก กันไม่ได้นอน ใครจะชนะงานนี้
ใช่ไหมกินไปกินข้าวสนามบินเสร็จปุ๊บก็คือแบบพอกินข้าวแล้วมันจะง่วงใช่ไหม คือง่วง
ก็หลับเลย
ตอนแรกอ่ะมันมีที่นอนอยู่ข้างพ่อใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็นอนตอนแรกก็เลยไปเข้าห้องน้ำมา
อ่า
พอมาปุ๊บมีผู้หญิงนั่งด้วย
วาย
ใครไม่รู้
ผู้หญิงนั่งอยู่ไหน
นั่งตรงนี้ผมนอนเลยผมก็เลยแบบ
วาย
ก็เลยไปนั่งฝั่งตรงข้ามเออ เมื่อไหร่จะลุกง่วงมากแล้วเมื่อไหร่
<laughs>
ง่วงมากแล้ว
อ๋อคือเขาก็มานั่งรอใช่ไหม
ก็เลยนั่ง ใช่ก็เลยนั่ง
เอออ๋อกะว่ากลับมาจากห้องน้ำที่นั้นคือฉันจะนอน
เอา ใช่พ่อนั่งอันนี้อย่างนี้อยู่
เออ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 
ผมก็เลยเอาหน้าผาก
เออเออเออ
ใส่ขาพ่อ
เออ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 ก็เลยนอนท่านั้นเลย
นอนอย่างนี้ แล้วตื่นมา อันนี้ไปอีก
เออ เออ เอาก็ขึ้นไฟเดียวกันหรือเปล่า
ไม่เขาขึ้นอีกไฟหนึ่ง
เออ
มันรอเหมือนกันอยู่ข้างกัน ที่มันเอ่อ
อ๋อ
บี แปด กับเอ้ตั้งแต่ บี เจ็ด ถึง บีเก้า
เออ
ต้องลงไปข้างล่างอ่ะเพื่อจะนั่งรถไปนะ
อ่า อ่าฮะ
เขาก็เลยลุก ได้นอนเลย
<laughs> แล้วสรุปว่าได้นอนไหม
ได้นอนงีบหนึ่ง
โอ
แล้วก็นั่ง้รถรถบัสไปก็ไม่นั่งข้างหลังแล้ว
อ๋อ อ้าวทำไมได้นั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องอ่ะ
ที่จอดมันไม่ว่าง
หลุมจอดไม่ได้เหรอ
ไม่ที่จอดตรงงวงช้าง
อ๋อก็เลยได้นั่งรถบัสไปขึ้นกลางทาง สมพอเครื่องดีเลยเราไปได้เมื่อเนาะ
ขึ้นปุ๊บคือแบบ
หนูมาสายการบินอะไรวันนี้
ไม่รู้ว่าหัวไปทางไหนคือแบบไปไปทั่วไปที่
ฮะ แล้วบินกี่โมงสรุปว่าขึ้นกี่โมงเครื่องออกกี่โมง
ก็ออกทุ่มกว่า
อ๋อมันมีเสียงโก้กากไหมอ่ะ
ไอ้โกกาก
เออตอนนอนมีโก้กากบ้างไหม
ไม่มี
อ๋อปลอดภัยดีใช่ไหม อ๋อ
รู้สึกตัวอีกทีคือล้อลงจอดขอนแก่นอะ
<laughs> คือคักคือคักไหม
ไม่คือคักอันนี้ไม่คือคัก
คาดเข็มขัดไว้ตลอดไหมคะ
ใช่
ไปได้มาจากไหนชุดนี้ให้ถามยังหาที่เนี่ย
อุ้ยในอันนี้ เซ็นทรัล
อ๋อเซ็นทรัล
ขี่ขี่พ่อพานางวินมา
โอ้ย
ภาษาพ่อพานางวินมา
<laughs> อุ้ยพอพานังบินมาภาษาอะไรอ่ะ
ก็ ฝนมันตกแป๊บนึงอยู่กรุงเทพอ่ะก่อน
อ๋อ
พ่อก็เลยพานั่งวินมาแล้ว
พอนางพานางบินมา
ใช่ตรงตรงเลี้ยวที่จะไปมอเตอร์เวย์อ่ะ ที่บ้านพ่อพัฒนาการอ่ะ
เรา
อืม
แล้ว
ก็เรา
อืม
เอ่อก่อนจะเลี้ยวน่ะพอเลี้ยวไปปุ๊บแล้วรถกระบะน่าจะง่วงแหละ
เออ เออเออ เออเออ
ขึ้นเกาะกลางคือแบบชนไอ้ไอ้สีเขียวๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหรอ
อะไรอ่ะสี
เป็นรั้วกั้นอ่ะ
เกาะกลางถนนอ่ะ
เขียว
ใช่แบบพึ่งกำลังฟังเพลงเลย
อ๋อเออ เออ
โอ้นี่เสียงชนนะเนี่ยเสียงชนไปแต่ว่าเจี๊ยบให้เนาะ
เออโดให้ฟังหน่อยค่ะ
ไม่คือแบบรถมันกระโดดหน้ามันกระโดดแบบพึ่ง
โดให้ฟังหน่อยค่ะเป็น เอฟ ซี เพลงโดค่ะ โดอะไรนะคะ
โด ไม่มี
โด
โดเรมีส้นละ
เดี๋ยวฟังเพลงโดค่ะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าจะสาม
เอฟซีเก็บของช่วยหน่อยสิ
สามแฟนไม่ค่ะ เอฟ ซี ก็มีหน้าที่มาถ่ายเฉยๆค่ะไม่ได้เก็บของค่ะ
ถือให้เธอไปเธอไปทำหน้าที่
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไปฉันจะถือให้เธอไปทำหน้าที่ดี
โอ้ย
ไปทำหน้าที่ เอฟ ซี ที่ดีดิ ไป
เก็บอะไรไหมเดี๋ยว เออมาลูกค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออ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 
เอาไปด้วย
ไลฟ์สด
เออ กินไม่ได้เลยค่ะ
หมายถึงของเธอหรือเปล่า
ไม่อันนี้
อันนี้ซักทุกสองวันอ่ะ
อันนี้เสื้อใครอ่ะ
นี่คือผลงานของการซักทุกสองวันนะคะ
โอ
นี่ค่ะตัวใหม่เขาได้แล้วนะคะนี่
้ เสื้อดาราเหรอคะ
เอาธรรมดามันเป็นกิมมิคของชุด
คือเราใช้งานไง
เออก็รู้อยู่ว่าใช้งาน
ใครจะไปแบบใส่ลงมาแล้วก็มีคนเป่า
อุ้ย
<laughs> กุยไม่เป็น
อันนี้คืออะไรคะ อุ้ย
โอ้ยหมักหลายเนาะนักเทนนิสมานี่
เป็นดาราค่ะ
ฮะ
ติดช่วยแล้วนะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งวุ่นวายได้ไหม
เอา
ไม่ต้องจับไม่ต้องเดี๋ยว
ก็อยากช่วยไงคะเป็นเอ
เดี๋ยวเสื้อมันเลอะอุ้ยเสื้อพ่ออย่าไปจับมัน
เป็น เอฟซีก็เป็นแฟนคลับไงก็อยากช่วย
ตก ไม่ไม่ไม่อย่าไปจับเสื้อพ่อมันสกปรก
สกปรกเลยนะ
ลงลงเลยลงลังเลยครับลงลังไปเลย ลงลังไปเลยค่ะ
ชุดลายบ่ชุดนี่
โอ้
เธอคิดยังไงเธอใส่ชุดขาวมาหลังเวทีเนี่ย
ไม่คือไปใส่ไปกรุงเทพไง
เอาเขาเขาไปเออเขาเขาไปเป็นเด็กเทพใช่ลืมลืม
อ๋อเขาอ๋ออ๋อเด็กกรุงเทพต้องใส่เสื้อขาวเหรอคะ
อันนี้น้องเรียนอยู่ที่ high school นะคะนี่
อืม
ยาไหนชื่อ ชื่อปักสีขาวเหรอ
ไหน
เด็กชายยุคนเดชปัดชิมโอเค
ไม่มี
อืม
ไม่ได้ไปโรงเรียน อ่ะ
ไม่มีเงินถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ขออนุญาตถามความรู้สึกของแฟนคลับหน่อยค่ะ
มารอถ่ายรูป
โอเคขอบคุณนะคะ
เอามารอถ่ายรูปพี่ไม่มีเงินถ่ายรูปได้ไหมคะ
ครับ
มี โอ้มียี่สิบบาท
เอฟ ซี ข้างในเต็นท์วุ่นวายมากเลยพ่อ
โอ้ย ทำไมเป็นคน
เอฟ ซี ข้างในเต็นท์วุ่นวายมาก
เป็น เอฟ ซี ค่ะ มารอน้องค่ะพ่อ
ไป
ชอบน้องอยากรู้จักชื่อน้องไม่รู้จักน้อง
รองเท้าพ่อเปลี่ยน
อยากเห็นน้องมากเลย ยังไม่บอกชื่อเลยค่ะ มีมีชื่อไหมคะ
หนูมีชื่อค่ะ
ชื่อชื่อว่าอะไรคะ
ปอ
อะไรนะ
ปอ
ปสามปสี่
ปอเต็กตึ้ง
ปอเต็กตึงเลยนะไม่ใช่ปอเต็กตึง
มุกนี้เขาเล่นแล้วค่ะ มันเก่าแล้วค่ะ มุกนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ พี่น้องมาเบิ่งเขาเถียงกันหลายเด้อ
ใช่
จะพันคนแล้วก็ได้เช้า เอฟ ซี